โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องของภัยสงครามโลกครั้งที่สามนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อต้องการอำนาจเงินตราทรัพยากรทางธรรมชาติในส่วนที่ตนไม่มีตามที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสงครามไม่ใช่สิ่งที่ดีนอกจากการสูญเสียกำลังทรัพย์เงินทองเลือดเนื้อชีวิตนับพันนับหมื่นคนแต่ทำไมคนเราถึงยังก่อสงครามกันอยู่ได้เนื่องมาจากความโลภโมโทสันอยากมีอยากได้เป็นสาเหตุหลัก สงครามมีมาตั้งแต่สมัยโบราณเพราะความอยากได้ในสิ่งที่ตนไม่มีไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีมีการยกทัพเพื่อแย่งชิงดินแดนอาณาเขตเพื่อขยายอาณาจักรของตนเองไม่มีใครยอมใครต่างถือว่าตนใหญ่จะเอาให้ได้จากเรื่องระหว่างสองประเทศจะลามไปเรื่อยๆเหมือนไฟลามทุ่งคือขยายวงกว้างออกไปอย่างรวดเร็วครอบคลุมโลกใบนี้ ช่วงก่อนที่เกิดสงครามอาหารการกินทั่วโลกจะอุดมสมบูรณ์แม้ว่าราคาสินค้าจะแพงอยู่บ้างแต่สามารถหาซื้อกินได้โดยทั่วไปประชาชนอยู่ดีมีความสุขไม่นึกถึงภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นจึงไม่มีการกักตุนสินค้า ข้าวสารอาหารแห้งเกลือและน้ำเป็นสิ่งจำเป็นและต้องเตรียมสำรองในปริมาณที่มากและเพียงพอในสภาวะวิกฤตช่วงต้นของสงครามราคาสินค้าอาหารทยอยเริ่มขึ้นราคาคนที่พอจะมีเงินก็สามารถที่จะซื้อข้าวปลาอาหารไว้ได้อย่างเพียงพอแต่คนที่ไม่มีเงินทองก็จะอดตายซึ่งถือเป็นการล้างโลกทางอ้อมอีกทางหนึ่ง สงครามจะเริ่มจากฝั่งตะวันตกและจะลามมาฝั่งตะวันออกรวมถึงประเทศไทยในช่วงสงครามเริ่มก่อตัวประชาชนทั่วไปจะไม่ค่อยรู้สึกสักเท่าไหร่เพราะจะเป็นเหมือนสงครามปกติที่เกิดขึ้นทั่วไปแต่สินค้าทางการเกษตรจะมีราคาสูงขึ้นเนื่องจากสภาวะสงคราม ช่วงแรกสงครามจะเริ่มก่อตัวขึ้นบริเวณแถบยุโรปอเมริกาช่วงแรกจะจำกัดพื้นที่ในบริเวณนั้นประมาณห้าเดือนในช่วงนี้จะมีการหาสมัครพรรคพวกและอาศัยประเทศข้างเคียงเป็นสนามรบประชาชนแถบยุโรปจะเดือดร้อนกันไปทั่วประเทศไทยยังไม่มีท่าทีที่แน่นอนอย่างแค่ประกาศให้ความช่วยเหลือทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างต้องการให้สงครามสงบโดยเร็วแต่ประเทศมหาอำนาจไม่ยอมให้สงบเร็วเนื่องจากกลัวว่าจะเจอภัยทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจซึ่งหมายถึงการจะหมดอำนาจที่จะครองโลก หลังจากช่วงห้าเดือนแรกต่างฝ่ายต่างได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงและต่างก็เหนื่อยล้าเต็มทีที่จะต้องรบแต่ว่าผลกระทบจากสงครามคือสงครามไม่ได้เจาะจงเฉพาะเพียงแค่ไม่กี่ประเทศแต่สงครามจะกระจายตัวเองไปทั่วและลามมายังฝั่งเอเชียตะวันออกช่วงนี้จะกินเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนการสู้รบจะดุเดือดขึ้นประเทศที่มีหัวรบจรวดนิวเคลียร์จะเตรียมหัวรบเพื่อไปยังประเทศที่เป็นศัตรูจะยังไม่มีการยิงระเบิดนิวเคลียร์จะอยู่ในสภาพพร้อมยิงจะเป็นการเตือนและข่มขู่กันขั้นสุดท้าย โดยในช่วงปลายสงครามจะเป็นการต่อสู้กันที่ดุเดือดทหารประชาชนล้มตายกันมากแทบจะล้างโลกเลยก็ว่าได้ประเทศที่อ่อนแอจะถูกควบคุมโดยประเทศมหาอำนาจเพื่อผลประโยชน์ทางการทหารทางเศรษฐกิจความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะยังตามมาส่งผลตามมาเรื่อยๆประชาชนต้องบ้านแตกสาแหรกขาดพลัดพรากจากกันช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงขาดแคลนเสบียงอาหารเหลือน้อยไม่พอบริโภคเพราะผลผลิตที่ได้มามีปริมาณที่น้อยเมื่อเทียบกับความต้องการของมนุษย์แม้ว่าประชากรโลกจะลดลงไปเยอะก็ตามแหล่งผลิตอาหารจะหมดไปเพราะไม่มีคนที่จะผลิตอาหารช่วงนี้กินเวลาประมาณ สามถึงห้า เดือนยอดผู้เสียชีวิตเข้าสู่หลักล้านระเบิดนิวเคลียร์จะถูกปล่อยออกมาเพื่อโจมตีไปยังหัวใจของฝ่ายข้าศึกเพื่อชัยชนะต่างฝ่ายต่างก็ปล่อยออกมาลูกแล้วลูกเล่าเพื่อกำจัดศัตรูทางการทหารให้หมดไป แต่ผลสุดท้ายคือต่างฝ่ายต่างก็ได้รับความเสียหายบ้านเมืองพังพินาศจะเหลือที่ดีๆก็มีอยู่ส่วนน้อยและมีแต่ซากปรักหักพังเมื่อระเบิดนิวเคลียร์ถูกใช้หมดไปต่างฝ่ายก็ประเมินสถานการณ์บางฝ่ายก็ยอมแพ้บางฝ่ายก็ดีใจที่ตัวเองชนะแต่ในที่สุดไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นต่างก็เจรจายุติศึกสูญเสียเงินทองชีวิตที่ไม่สามารถประมาณได้ ผู้เขียนเคยอ่านหนังสือที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเขียนไว้ว่าอีกไม่กี่ร้อยปีจะมีพระมหากษัตริย์ท่านหนึ่งเดินทางจากทางเหนือมาบูรณะวัดท่าซุงขณะนี้วัดท่าซุงก็ยังคงเป็นปกติดีแสดงว่าหลังจากนี้ไม่นานนักคงต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้วัดท่าซุงร้างซึ่งปัจจุบันวัดท่าซุงยังมีคนไปทำบุญถือศีลปฏิบัติธรรมอย่างไม่ขาดสายแต่จะมีเหตุใดเล่าที่ทำให้วัดร้างได้นอกจากอาจเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างชาติอาหรับและอเมริกาซึ่งเป็นชนวนให้เกิดอภิมหาสงครามครั้งใหญ่ซึ่งส่งผลกระทบถึงประเทศไทยก็เป็นได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จงหมั่นทำดีเพื่อรักษาชีวิตรอดเถิด ประเทศไทยเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้อง คุ้มครอง รักษาไว้ ซึ่งจะได้รับความบอบช้ำจากมหันตภัยธรรมชาติน้อยที่สุดในโลก และจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ซึ่งมีความเจริญ เป็นศูนย์กลางของโลกต่อไป วิกฤตการณ์เลวร้ายน่าหวาดหวั่นจะบังเกิดขึ้นทั่วโลก ความหวาดกลัวไม่จำเป็นต้องรับรู้ผ่านหน้าจอทีวี เพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกจะได้รับรู้รสชาติแห่งความกลัวตายกันทุกคน มนุษย์ที่รอดชีวิตไปได้จะเข้าสู่ยุคใหม่ จะมีจิตใจที่ดีงาม และมีอายุขัยที่ยาวจนน่าประหลาดใจ มีอารยธรรมเจริญก้าวหน้า โดยที่ไม่ได้สร้างเทคโนโลยีที่ก่อปัญหาให้กับโลกมากมาย เช่นปัจจุบัน นอกจากนี้ยังสามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนมนุษย์ต่างดาวได้ ซึ่งแม้ปัจจุบันบางคนก็ไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงก็ตาม ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของโลก และเป็นประเทศแรกที่มีผู้สร้างยานอวกาศไปท่องจักรวาล ได้เป็นแหล่งเดียวของโลก โดยใช้พลังจิตในการขับเคลื่อน โดยไม่ใช้เชื้อเพลิงในการเผาไหม้ให้เกิดพลังงานที่ทำลายสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติของโลกให้เสียหาย เหมือนอย่างเช่นปัจจุบัน นอกจากนี้ต่อมไพนินหรือตาที่สามของมนุษย์จะถูกฟื้นฟูขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จนสามารถเข้าถึงสภาวะนิพพานได้ง่ายขึ้นกว่าในอดีตในระยะเวลาไม่นานนัก พระศรีอริยเมตไตรจะเปิดเผยพระองค์เพื่อปลอบประโลมสร้างขวัญกำลังใจให้กับมวลมนุษยชาติที่มีความบอบช้ำทางจิตใจ ซึ่งในขณะนี้พระองค์ท่านได้เสด็จลงมาบนโลกมนุษย์แล้ว กำลังเป็นสามเณรในพุทธศาสนา และพระองค์ได้มาปรากฏที่ประเทศไทยนี่เอง ดังเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านบอกว่าใครบ้ามาลองภูมิท่าน ท่านก็แกล้งทำตัวเป็นคนบ้าตอบเสียเลย เพราะหากมาลองของกับหลวงพ่อ พวกนี้พอพูดความจริงไม่ค่อยเชื่อ แต่พอโกหกคิดว่าเป็นเรื่องจริง นอกจากนี้ยังมีพระผู้ทรงศีลองค์หนึ่งได้เห็นเนื้อในอักษรธรรมเขียนจารึกไว้บนก้อนหินศิลาที่เพิ่งพ้นจากพื้นดินในภูผาดงแห่งหนึ่งที่พระรูปนี้ได้เดินธุดงค์วิปัสสนากรรมฐานผ่านไป ไม่ขอบอกนามพระและกำหนดสถานที่อย่างแจ้งได้ เพราะได้สอบหาข้อมูลละเอียดแล้ว พระผู้ทรงศีลกล่าวว่า โยมเอ๋ย ถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ดวงจิต เพราะถึงเวลาแล้วที่สวรรค์จะไม่มีความลับ ถ้าโยมเชื่อก็เป็นกุศล ถ้าไม่เชื่อก็เป็นอกุศล รู้เพียงเท่านั้น จึงขอบอกเล่าสู่ท่านฟังตามคำกล่าวของพระผู้ทรงศีลรูปนี้ว่าในปีระกา ปีจอและกุล เดือนเจ็ดถึงแปดจะเกิดเหตุร้ายแรงตามถนนหนทาง เดือนเก้าถึงสิบคนใจบาปหยาบช้าจะถูกล้างผลาญให้หมด มีบ้านก็ไม่มีคนอยู่ มีข้าวก็ไม่มีคนกิน มีทางก็ไม่มีคนเดิน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติให้รักษาศีลห้าประการ เจริญเมตตากรุณา ประกอบสัมมาอาชีพ มีใจสันโดษ รู้จักพอ ไม่หลงมัวเมาอำนาจ และลาภยศ ตั้งใจประพฤติตนตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะพ้นอันตรายในยุคกึ่งพุทธกาล สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง และขอย้ำว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ